สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กเมื่อคืนนี้นะฮะได้ขึ้นสู่ระบบสูงสุดแล้วนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะฮะหลังจากลงทุนนะฮะเริ่มกังวลเกี่ยวกับสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะครับที่วันนี้เนี่ยได้ย่างก้าวสู่วันที่สองแล้วครับสถานการณ์นะครับของสงครามเนี่ยมีแนวโน้มครับที่จะบานปลายครับหลังจากได้เกิดเหตุโรงพยาบาลอาลีอันอาราบีในฉนวนกาซาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับทำให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยสูญเสียชีวิตมากกว่า ห้าร้อยรายครับโดยกลุ่มฮามาสนะโทษว่าฝีมือดังกล่าวเนี่ยเป็นฝีมือของอิสราเอลขณะที่อิสราเอลฮะระบุว่าต้นเหตุเนี่ยคือกลุ่มติดอาวุธฮิฮาสปาเลสไตน์ซึ่งยิงจรวดพลาดเป้าครับจากนี้ฮะการที่ระเบิดที่ฉนวนกาซานะฮะทำให้รัฐบาลจอร์แดนเนี่ยได้ยกเลิกการประชุมสุดยอดทั้งสี่ฝ่ายด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้เราเจอกันวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะครับแหมเมื่อคืนนี้ครับทองคำนะฮะค่อนข้างที่จะเล่นแรงกันเลยทีเดียวฮะเมื่อคืนเนี่ยทองคำได้ขึ้นไปทดสอบ เป้าสูงสุดตามที่ทีมเราบอกตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะว่าเป้าสูงสุดของทองคำเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นั้นทองคำต้องสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี้ขึ้นไปได้ทองคำถึงจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟัง นี่เลยครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำรายสัปดาห์นั้นเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวต้านนะครับชนแนวต้านแล้วผ่านได้ขึ้นไปแล้วนะฮะตลอดระยะเวลานะครับขอย้ำว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ เดือนสี่นะครับของปีนี้ที่ผ่านมาวันนี้เดือนสิบนะฮะหกเดือนแล้วนะครับทองคำไม่เคยผ่านต้านบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับหกเดือนแล้วครับแต่สัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่เปลี่ยนแปลงเทรนด์ของทองคำแล้วครับถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้ทองคำ ก็จะกลับกลาย เป็นขาขึ้นฮะเห็นไหมฮะ ตามกลมสีชมพูที่ได้เห็นกันนะครับ และมองว่าแนวนี้นะครับ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ย เป็นแนว ต้านสำคัญเห็นไหมฮะบริเวณแนวนี้ฮะ เป็นแนวต้านเส้นทแยงนะครับ ตามเส้นสีเหลืองแนวนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่เลยฮะ เป็นแนวเส้นทแยงครับมองว่านะครับ ถ้าเกิดทองคำนะฮะจะขึ้นต่อ ทองคำต้องปิดยืนเหนือบริเวณเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปได้ก็คือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญแนวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทองคำจะลงต่อนะครับ สัปดาห์หน้า ทองคำต้องไซด์เวย์ออกข้างครับ นี่เลยฮะออกข้างแบบไหนนะครับออกข้างแบบนี้ครับ ทองคำนะต้องไซด์เวย์ออกข้างนะฮะ และ ต้องหลุดแนวนี้นะครับ ทองคำถึงจะสามารถกลับกลายเป็นขาลงได้นะครับ แนวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ แนวนี้เลยครับเห็นไหมฮะ ทองคำต้องหลุดแนวนี้นะครับบริเวณเส้นสีเหลืองด้านล่างนะฮะแนวนี้เนี่ยมองว่าทองคำนะถ้าเกิดหลุดแนวเส้นสีเหลืองด้านล่างแนวนี้ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาลงต่อนะครับนี่คือเราพูดกันแบบยาวๆนะครับหลายสัปดาห์เลยนะฮะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแต่ถ้าจะลงเนี่ยต้องมี อาการทางกราฟเทคนิคแบบไหนก็อย่างที่กล่าวเรียนไปเมื่อกี้ว่าทองคำต้อง sideway นะฮะและถ้าเกิดหลุดเส้นเหลืองด้านล่างทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาลงครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในราย day นะครับกราฟทองคำราย day นั้นดูเหมือนว่า นี่เลยครับได้ผ่านแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะ confirm โดยรายสัปดาห์นะฮะเห็นไหมครับกราฟทองคำราย day นั้นเมื่อวานผ่านแนวต้านกระโดดเรียบร้อยเลยนะฮะตอนแรกคิดว่าทองคำน่าจะลงมาปรับฐานสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่เลยฮะได้มีแรงซื้อกันเข้ามามากมายเหลือเกินครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยน่าจะเล่นข่าวสงครามกันนะครับว่าได้มีเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลที่ฉนวนกาซานะฮะทำให้มีผู้บาดเจ็บมากมายเลยครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดอาการ panic ขึ้นมาว่าสงครามเนี่ยจะยืดเยื้อไปต่อนะครับและนี่เป็นแท่งของเมื่อวานนี้ครับปิดที่บริเวณ ทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญตามคาดการณ์ของทีมเราเลยนะฮะและปิดเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าวันนี้นะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะปิดเป็นแท่งเขียวอีกวันหนึ่งและจะสามารถขึ้นต่อได้นะครับมองว่าเป้าถัดไปของทองคำนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่แนวนี้แหละครับนี่ฮะ เป้าถัดไปในการทดสอบนะครับอยู่ที่บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำในราย day นั้นสามารถมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทองคำดูเหมือนว่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ และสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ Stochastic ส่งสัญญาณเป็นสัญญาณของสัญญาณตลาด กระทิงค่อนข้างที่จะรุนแรงครับ นะครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าได้ขึ้นมาทดสอบตามเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ หกสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณแนววงกลมสีขาวแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับจะเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะหนึ่งเก้าหกสี่นะครับเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับ และทองคำนะครับถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญขึ้นไปได้นะฮะในค่ำคืนนี้นะครับเป้าถัดไปนะครับของทองคำนะฮะ สูงสุดเลยนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณ เส้นสีเหลืองนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญโดยประมาณนะฮะถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะถ้าเกิดทองคำผ่าน หนึ่งเก้าหกสี่ ไปได้เป้าถัดไปของคุณทองคำในการทดสอบนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนเลยนะฮะเห็นนี่เห็นไหมครับบริเวณลูกศรสีขาวแนวนี้นะครับเห็นไหมฮะ เป็นช่องการขึ้นไปของทองคำนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยทองคำเนี่ยได้ขึ้นไปทดสอบแนวนี้นะฮะและมีแรงเทขายขึ้นมานะซึ่งเป็นแนวต้านสุดท้ายนะฮะในรายสี่ชั่วโมงและราย day นะฮะมองว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญแปดสิบห้า เหรียญถ้าเกิดทองคำจะลงต่อนะฮะชนแนวนี้แล้วทองคำต้องร่วงครับฟันธงครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเช่นไปก่อนสวัสดีครับ